จะเป็นตามข่าวลือจริงบ่ค่ะพี่น้องหรือว่าข่าวหลุดที่ออกมาว่าวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี่ไม่ใช่แค่งานเลี้ยงพระแล้วไม่ใช่แค่งานวันเกิดน้องโตเกียว
เอาละสิสาวเนย
พี่น้องข่าวลือไปฮอดพุ่นละแต่งงานลับๆไหม
อืม
จดทะเบียนบ่
ค่ะ
ไปฮอดหม้องว่าหรือประเด็นหลายๆประเด็นเพราะว่ายายสิทธิ์กับสาวเนยเคยบอกไว้ก่อนที่จะมีการขอแต่งงาน
ค่ะ
มีทางหลายๆเพจออกมาบอกว่าเนี่ยเก้ามิถุนาจะมีการขอหมั้นขอแต่งงาน
ค่ะ
ยี่สิบมิถุนาจะมีการจดทะเบียนสมรส
อา
อยู่ที่บ้านรังสิต
อา อันนี้คือข่าว ข่าวมาเด้อพี่น้อง
ข่าวลือที่มันมีออกมาแล้วมันก็เป็นจริงแล้วนึง
ค่ะ หนึ่ง
นั่นก็คือวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะเป็นการขอหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่โรงแรมแถวปทุมอีกต่างหาก
วันที่เก้าที่ผ่านมาพี่น้อง อืม แม่น
ตรง
ก็คือนี่ นี่เราเจ็บ จับประเด็นที่มันผ่านมาแล้ว แล้วมันตรง
แม่นค่ะมันก็เหลือมื้ออื่นอีกมื้อนึง
แล้วก็เหลือที่นี่เหลือลุ้นอยู่ก็แค่วันที่ยี่สิบ
แม่นค่ะ
มีกระแสมาว่าไม่ใช่เฉพาะงานเลี้ยงพระอย่างเดียว บ่แม่นเฉพาะเลี้ยง อ่า วันเกิดอ่า
วันเกิด
ของเสี่ยเกียว แต่จะมีการจดทะเบียนกันหรือเปล่า
ค่ะซึ่งนี่นะคะว่ามันว่าเราไม่การันตีนะคะว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว
อืม บ่เดะค่ะ ค่ะ
แต่เรามาเว้าในประเด็นที่ว่าให้พี่น้องจับจ้องเบิ่ง
ค่ะ
จดไว้เลยนั่งเบิ่งคลิปนี้แล้วก็จดคำเว้าเราสองคนไว้ถ้ามันเป็นจริงก็ถือว่าดีมากๆหรือถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่มั่วมากๆข่าวที่คนเอามาโพสต์น่ะนะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าเราเห็นจากกระแสมา
ค่ะ
แล้วก็อยากมาพิสูจน์ให้ว่าจั่งซั้นซะพี่น้อง เพราะว่าที่ผ่านมาวันที่เก้าน่ะก็คือตรงเป๊ะเลย
แม่นค่ะ
ตรงเป๊ะเลยพี่น้องคะ
เป๊ะมากเลยเนาะ
และเป็นข้อมูลจากเพจเดิมนั่นแหละที่เราเอามาพูด
เพจเพจเดิมนั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเพจที่ข้อมูลแน่นอยู่สำหรับเราคิดว่า
เขาบ่ได้ว่า ข้อมูลแน่นนะคะแต่ว่าเราบ่ได้สนับสนุนเพิ่นเดะแค่ว่าเอ้ยเอาข้อมูลมาแต่ไส
ค่ะ เออ ยังเว้ากับสาวเนยนี่เพิ่นเอามาแต่ไสสาวเนย
เออแม่นอยู่ เอามาแต่ไสรู้ว่าวันที่เก้าเพิ่นสิหมั้นนี่เอ้า
ข้อมูล ข้อมูล อา แต่เราทั้ง ๆ ที่ว่าเราเฮ็ดข่าวอยู่มับ ๆ อยู่นี่ เราบ่รู้ข้อมูลใกล้เพิ่นจักเม็ดเลยพี่น้อง
แม่นค่ะทั้งๆที่ถ่ายทอดสดวันที่สิบสอง
ค่ะ อืม
แต่ออกมาเฉลยทีหลังว่าหมั้นเมื่อวันที่เก้า
เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง
มันทำไมมันตรงจัง
ข้อมูลแน่นมากสำหรับเพจนี้
ใช่ค่ะแล้วบัดที่นี่พี่น้องมันก็มีประเด็นนี้แหละวันที่ยี่สิบที่จะถึงนะคะในเรื่องการว่าสิมีการจดทะเบียนสมรสบ่แล้วมันก็เขาเรียกว่าเหตุการณ์หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นมันส่อแววเพราะว่าตอนนี้นะคะญาติพี่น้อง
ค่ะ อืม
ทางยโสทางใดของแพรวพราวแสงทองนะคะมา
ไปหมดพี่น้อง
มาเบิดเลยพี่น้องคือแอบตกใจว่า
อา เพิ่น เพิ่นอาจจะไปเอาขึ้นเลี้ยงพระหรือเปล่า
ขึ้นเลี้ยงพระในตรงนี้คนกับเลือก
อันนี้ก็เป็นไปได้เด้อพี่น้อง
แมนค่ะ
ให้ให้มองในสองแง่สองมุม
เดี๋ยวอาจจะมาเลี้ยงวันเกิดน้องโตเกียวเพราะปีนี้จัดจัดใหญ่
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปได้ ค่ะ
นะคะพี่น้องเพราะว่าที่เห็นเห็นนะก็มีคุณอาเนี่ยที่อยู่ลำลูกกาก็มาตลอดแล้วก็ตะการเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม คุณพ่อ
คุณพ่อแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ดูแลบ้านที่จังหวัดยโสที่เป็นอ่าคนดูแลบ้านดูแลหมาอยู่หั้นนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ๆๆคือว่าเว้าง่ายง่ายคือมาเบิดเลยพี่น้องสำหรับมื้ออื่นเนี่ย
ก็มาคือกัน ค่ะแล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเด็กนงเด็กน้อยแบบญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละก็มาคือกัน คือตอนนี้พากันถ่ายรูปอยู่หน้าบ้านรังสิตลงแซวสะในโลกโซเชียล
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่า เอ้ย
มันจะเป็นแค่งานเลี้ยงพระหรือเปล่า
มันต้อง ใช่ คนก็บอกว่ามันต้องมีอะไรสำคัญมากกว่านั้นไหม
อา ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็จับตามองแล้วตอนนี้พี่น้องคะว่าสิ่งที่เพจนั้นน่ะเพิ่นออกมาเว้านี่สิเป็นความจริงเป็นมูลข้อมูลที่แน่นส่ำใด
แม่นค่ะ มันแน่นส่ำใดนะคะ
ค่ะ
มันจริงแท้บ่จักเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ข้อมูลที่เพิ่นโพสต์ไว้ตอนนั้น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับจริงไปแล้ว ห้าสิบ
ค่ะ
เหลืออีก ห้าสิบ นี่มาพิสูจน์กันในมื้ออื่นวันที่ ยี่สิบ อีกอึดใจเดียว
ค่ะ
เราบ่อยากเว้าก่อนดอกที่จริงน่ะ แต่ว่ามันก็ มันอยากเว้าถามพี่น้อง
เว้าก่อนบ่ได้ดอกสาวเนยเพราะว่าเราเรา เราบ่รู้ เราบ่รู้ร้อยปานนั้นพี่น้อง
แม่นค่ะ
ห่าผิดพลาดมาเราบ่มีหม้องอยู่เลย
แม่นค่ะ
<chuckles> ค่ะ
คลิปนี้เราบ่ได้มาการันตีเด้อค่ะว่าสิมีการจดทะเบียน
บ่ค่ะ
แค่มันเป็นข่าวลือมาแล้วมันสม
ค่ะ
สมพบกับแนวโน้มกับที่ว่า
มันมีแนวโน้ม พี่ญาติพี่น้องมาหลาย
คนมาหลายญาติพี่น้องมาหลาย
กว่าปกติอะพี่น้องคะ
เอ้าหลายกว่ามื้อหมั้น
อืม ให้ว่าจั่งซั้นพี่น้อง งานนี้ใหญ่กว่างานหมั้นน่ะ
มื้อหมั้นมาบ่หลายปานนี้
อา
นะคะพี่น้อง แล้วป้าจงป้าแจ๋วก็โพสต์หลายเติบหนึ่งว่าเนี่ยวันที่ ยี่สิบ จะมีวันสำคัญอะไรไหม พี่น้องมานี่หาหม้องนอนจั่งใดสิมีหม้องนอนครบ
อืม
แสดงว่าพี่น้องมาหลายเติบอีหลี
ค่ะ จนว่าป้าแจ๋วว่าเอาผ้าห่มมานำแหน่เด้อ
ค่ะ เอาผ้าห่มมานำ
เออ เพิ่นว่า
นะคะ ในงานวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
พี่น้องกับมื้อนี้ก็
สิบเก้าแล้วเดะ
สิบเก้า แล้ว มื้ออื่นอีกฮึดใจเดียวนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ที่หลายๆคนออกมาโพสต์หลายเติบหนึ่งค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางแพรวพราวแสงทองมื้อนี้ก็ออกมา
ค่ะ
Happy Birthday น้องโตเกียวนำ ในการเคลื่อนไหวทางป้าแอนพี่เลี้ยงกับเคลื่อนไหวงานวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ นี้ยิ่งใหญ่แน่นอน
ค่ะ
ป้าแอนบอกแบบนี้
อืม
ทางป้าแจ๋วกับเลาะซื้อของ
ซื้อของเข้าบ้านพี่น้องเป็นรถ
โพสต์ ล่าสุดนี้เลยพี่น้อง สิบ กว่านาทีที่แล้ว
อืม พู้นน่ะ
เลาะซื้อของอยู่ท็อปนะคะ พี่น้องอยู่แมคโคร เต็มคันรถหนึ่งค่ะพี่น้อง
คือ
ไม่ใช่เล็กๆแน่นอนก็คือปาร์ตี้นี้นะคะถ้าเอิ้นว่าปาร์ตี้กันแล้วกันค่ะพี่น้อง
บ่บ่เล็กแน่นอน อา ถึงแม้นว่าสิเป็นงานวัน วันเลี้ยงพระก็กับฉลองวันเกิดเสี่ยเกียวก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการพี่น้องคะ
ค่ะ
หรือว่าจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นก็รอติดตามพี่น้องคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบ ที่จะฮอดนี้
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ อ่า แนวโน้มมาก็คือญาติพี่น้องป้องปายอยู่ไสอยู่ไสคือพรวนมาหมดเลยพี่น้องพู้น
นี่ค่ะ แม่น
คาราวานพี่น้องเพิ่นอยู่หน้าบ้านคือเต็มไปหมดเลยพี่น้อง
ป้าแจ๋วถ่ายรูปนี่ค่ะพี่น้องพี่น้องแบบว่าเนี่ย
อืม
ป้าองป้าแอนหรือว่าพี่เลี้ยง หลายๆคนที่มาเยือนในมื้ออื่นที่จะฮอดนี้นะคะ นี่ตาการมาฮอดแล้ว
มาฮอดไป
ฮอดแล้วในมื้อเช้าเห็นตาการโพสต์มื้อวานว่ากำลังเดินทางมาขับรถมาเอง
อ๋อ โอ้หลานเพิ่นหลานเพิ่นกราบ อืมน่ารักก้มกราบสำหรับน้องนาริตะกับน้องโตเกียวกราบพ่อใหญ่เพิ่นค่ะ
ก้มกราบนะคะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ควรจับตามอง
ใช่ เป็นตาจับตามองสถานที่บ้านเตรียมไว้เบิดแล้ว
อืม ค่ะ
เราแค่รอนะคะ อึดใจเดียว คลิปนี้ก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์กันไปไกลนะคะ พี่น้องเฮาก็ถือว่าเฮามาเว้าในเรื่องข่าวลือที่มันจะเกิดขึ้น
ออก ค่ะ
แล้วก็เรื่องงานวันเกิดมื้ออื่นกันแล้วกันกับเรื่องเรื่องเลี้ยงพระ
ค่ะ
ค่ะบ้านอยู่ที่จังจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
อยู่ที่รังสิต
อื้อฮือบ้านหลังโตมโหฬารพี่น้อง
เมืองในพี่น้อง ซื้อ ซื้อมาหินอ่อนมาถาจัดวันเกิด
ค่ะ
พี่เด้พี่น้องเต็มเลยถ้ารับแขกโดยเฉพาะเลยในมื้ออื่นนี่บ่เป็นงานธรรมดาแท้ๆล่ะ
พู้น นี่ล่ะตื่นเต้นแรงพี่น้องค่ะ
ตาตื่นเต้นนำเพิ่นเลยค่ะตอนนี้ ขนาดเราเป็นคนนอกเรายังตื่นเต้นเลยเนาะยายสิทธิ์
ตื่นเต้นนำอีหลีพี่น้องค่ะ ก็อยากให้เป็นข่าวดีๆเนาะ
ค่ะ
สำหรับมื้ออื่น รอติดตาม
ค่ะบ่ ใช่บ่แม่นว่าสิเกิดข่าวอะไรจะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งหมด เพราะว่าเขาชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะถ้า
แม่น ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้จดทะเบียนจริง ก็เป็นข่าวดีมันไม่แปลกเลยนะคะ
ก็บ่แปลก แฮ่งดีเลยแหละ เออ แฮ่งเป็นข่าวดีมากเลยแหละถ้าเป็น
เอฟซีแห่งสิอุ๊ย
โอ๊ย ยิ่งกลุ่มบ้านรักของ เอส พี พี่น้องเพิ่นแฮ่งลุ้นให้ฮอดมี อ่า ไอ้ปะปีซันเล็กพู้นน่ะ
ใช
ปะปีซันเบบีพู้น
่ให้มีเบบีน้อยพู้นล่ะ
อา เพราะว่าเพิ่นลุ้นเดะ
ผู้แม่นค่ะ
เพิ่นลุ้นแรง
ลุ้นแรงผู้ลางคนเสนอเงินแสนสองแสนคันแต่ง
ส อืม เออ ยายสิทธิ์เห็นอยู่ในคลิปนั้น
เพิ่นลุ้นอีหลีเดะค่ะยายสิบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ลุ้น
อา ลุ้นแรง
มันก็เลยบ่แม่นเรื่องที่ผิด
แต่ว่ายายสิทธิ์บ่แปลกดอกที่มีคน
ค่ะ
รักศิลปินนี่ ตามที่พี่น้องเห็นเลย เอ้า ถ้าเราชื่นชอบของใครก็รักผู้นั้นคือหมดใจอีหลีเดะสาวเนยสำหรับอ่า
แม่นค่ะ
เอฟ ซี กลุ่มบ้านรักที่ชื่นชอบศิลปินสนับสนุนศิลปินนี่เพิ่นรักด้วยใจนะ สนับสนุนด้วยใจจริงๆเดะสาวเนย เป็นอิหยังที่น่าภาคภูมิใจแทนศิลปินอีหลีค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็ข่าวลือแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรจะซุ่มจดทะเบียนสมรสจริงไหมในคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ อีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รอติดตามชมกันต่อไปในคลิปนี้ก็ถือว่าเราสองคนยายสิทธิ์แต่หลอดกับทางสาวในสังกัดข่าวกลับมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ